ชุบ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  จิกจิกจิก จิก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  ฮึบฮึบ ฮึบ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  โอ้โห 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 ฮึบฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย จิก มันไม่มีคู่ซ้อมครับ มันต้องซ้อมกับคนครับ โอ้โห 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 เหนื่อยทั้งคนทั้งไก่ครับ โอ้ ผมจะออกไปออกไม่ได้ครับ โอ้โห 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 เชิงครับ เชิงมากเลยครับ โอ้โห มุดซ้าย มุดขวา กดมันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวออกประตูก่อน มาแล้วครับ ออกไม่ได้ครับ จะออก ออกไม่ได้ จะออกประตู เอ้ย โอ้โห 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 โอ้ย โอเค ไม่ไหวแล้วครับ ผมเหนื่อยแล้วครับ กดคอไว้ก่อนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเปิดประตูก่อนครับ สวัสดีครับ